ดาวสามดวงซึ่งประกอบไปด้วยดาวพระศุกร์ดาวพระอาทิตย์และดาวพระเสาร์ ดาวพระศุกร์กับดาวพระอาทิตย์ได้มีการโคจรยกย้ายราศีในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะส่วนดาวพระเสาร์ก็จะเริ่มมีการโคจรขยับเดินหน้าเป็นปกติส่งผลดีต่อดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากและด้วยอิทธิพลของดาวใหญ่ทั้ง3ดวงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญที่จะช่วยเปลี่ยนทิศทางของชะตาให้มีการปรับเปลี่ยนซึ่งแต่ละลัคนาราศีนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางใดก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละภพแต่ละเรือนที่ดวงดาวได้ไปสถิตอยู่นั้นเป็นภพเรือนใดค่ะ เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าในเดือนพฤศจิกายนปี 2567 นี้อิทธิพลจากดาวใหญ่3ดวงนี้จะเกื้อกูลผลดีหรือจะส่งผลเสียต่อคุณมากน้อยเพียงไรค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่ทราบว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุนสามารถฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณได้ทำการโคจรยกย้ายจากราศีพิจิกเข้าสถิตอยู่ที่ราศีธนูมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา ชาวลัคนาราศีมิถุนหลายๆคนหลายๆท่านจะเริ่มมองเห็นแสงสว่างนะคะว่าสิ่งที่คุณกระทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการศึกษาการทำงานการหาทรัพย์หารายได้หรือแม้แต่ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะค่อยๆปรับและขยับดีขึ้นค่ะก่อนหน้านี้ดาวพระศุกร์โคจรสถิตอยู่ในราศีพิจิกอยู่ที่เรือนอริของดวงชะตาชาวมิถุนจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามากีดขวางนะคะมีความยากลำบากในการทำงานหรือมีการติดขัดในเรื่องของการพูดการเจรจารวมไปถึงความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะไม่เป็นไปอย่างใจคุณคิดเนื่องจากอิทธิพลของดาวพระศุกร์ที่อยู่ในภพเรือนเสียแต่ครั้งนี้ดาวพระศุกร์มาอยู่ในภพเรือนที่ดีและประกอบกันกับอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่จะเริ่มโคจรเดินหน้าในวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 2567 ก็จะช่วย support ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนให้คุณจัดการกับปัญหาต่างๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะแต่ทุกปัญหาที่เข้ามานั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะคลี่คลายหรือหมดไปโดยฉับพลันเพราะบางทีมันก็ยังมีเชื้อของปัญหาหลงเหลืออยู่ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วนะคะ ปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้น แม้มันจะจบลงไปแล้ว มันยังมีเรื่องของความรู้สึกที่ยังคงค้างอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจ ความเศร้าใจ ความหดหู่กับอารมณ์บางอารมณ์ของตัวคุณ เพราะฉะนั้นเชื้อตรงนี้มันอาจจะลุกลามไปในระยะเวลาถัดไปต่อจากนี้ก็ได้ จะประมาทไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงานค่ะดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนวินาศและดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีมิถุนได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีธนูอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาชาวมิถุนคะท่านใดที่ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อการเจรจาการประสานงานการพบปะผู้คนสมัยมองว่าจะมีผลดีเข้ามาสู่ตัวคุณค่ะการทำงานก็จะเชื่อมต่อจากการหาเงินหาผลประโยชน์หารายได้ถ้างานดีแล้วการเงินก็จะค่อยๆขยับดีตามนะคะยิ่งชาวลัคนาราศีมิถุนเมื่อดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณในครั้งนี้ก็จะยิ่งส่งผลทำให้คุณนั้นมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะการกระทำกิริยาท่าทางรวมไปถึงการพูดการเจรจาจะเป็นตัวที่นำพาตัวคุณให้ไปประสบพบเจอกับความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ไม่ควรที่จะชะล่าใจเพราะดาวพระศุกร์เองก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเมื่อดาววินาศโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิมันก็เป็นเหมือนวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงค่ะชาวมิถุนอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างหรือหาวิธีการใหม่ๆมาปรับแผนในการทำงานเพื่อให้คุณนั้นสามารถทำงานเดิมได้อย่างลุล่วงและราบรื่นเรียบร้อยค่ะชาวมิถุนคะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของคนจากที่คุณเคยทำงานร่วมกันกับใครคนใดคนหนึ่งคุณอาจจะไม่ได้ทำงานร่วมกับเขาแล้วหรือชาวมิถุนท่านใดที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชางานอาจจะได้ลูกน้องคนใหม่เข้ามาทดแทนคนเก่าหรือถ้าตัวคุณเป็นพนักงานเป็นบริวารคุณอาจจะต้องไปเจอกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆเจอกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆรวมไปถึงในระยะนี้อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เกี่ยวเนื่องกับการทำงานเข้ามาข้องเกี่ยวกับตัวคุณด้วยก็ได้นะคะอิทธิพลจากดาวพระศุกร์มันก็ค่อนข้างที่จะส่งผลในแง่มุมที่หลากหลายแต่ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณนั้นได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเข้าสู่เรือนอริของดวงชะตาในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนั่นก็คือวันที่ 16 พฤศจิกายนชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะเป็นที่จ้องจับผิดอาจจะเป็นที่เพ่งเล็งของคนรอบข้างหรือไม่เช่นนั้นนะคะชาวมิถุนมีเกณฑ์ที่คนรอบข้างจะติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสีหรือพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดีค่ะคุณต้องพยายามพิจารณาดูนะคะว่าตัวคุณได้กระทำอะไรลงไป ที่ผ่านมาคุณทำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องหรือเปล่าถ้าคุณไม่ได้ทำอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องหลังจากนี้คุณก็ต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนค่อยๆแก้ไขปรับปรุงแต่ถ้าคุณมั่นใจนะคะว่าทุกอย่างที่คุณทำผ่านมานั้นอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องแล้วคุณก็ไม่ต้องกังวลค่ะไม่ว่าใครจะติฉินนินทาอะไรสุดท้ายหลักฐานหรือการเวลาก็จะทำให้เขาเห็นหรือกระจ่างในคำพูดของเขาเองค่ะ สำหรับชาวมิถุนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับภาษาอื่นๆนอกเหนือจากภาษาหลักของเราและทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติทางไกลทางต่างประเทศหรืองานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์สื่อมีเดียงานลักษณะนี้นะคะสมัยมองว่าจะส่งเสริมดีต่อตัวคุณค่ะงานเบื้องหลังงานที่ไม่ต้องออกหน้างานในมุมนี้นะคะคุณก็ยังสามารถจัดการได้อย่างลงตัว และถ้าเราจะพิจารณาถึงในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์นะคะดาวพระศุกร์เองก็ถือว่าเป็นดาวของเสน่ห์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักค่ะดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิของดวงชะตาความรักสว่างไสวเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นค่ะก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีมิถุนหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะได้มีการตัดสินใจจบจากความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์บางคู่มีการเลิกลามีการแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางก็นับว่าเป็นการตัดสินใจที่ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะหลังจากนี้เป็นต้นไปชาวมิถุนท่านที่เคยผ่านความรักที่ไม่ดีมาคุณอาจจะได้รู้สึกดีกับตัวเองก็ได้หรือมีโอกาสได้เจอกับความรักครั้งใหม่คุณรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดโลกหรือฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอความรู้สึกมันจะเป็นเช่นนี้ค่ะแต่สำหรับชาวมิถุนท่านใดที่อยู่ในจังหวะของความสัมพันธ์สั่นคลอนไม่รู้ว่าจะเลือกอย่างไรไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไรสมัยก็ขอแนะนำให้คุณนั้นใช้เวลามาเป็นตัวช่วยค่ะเวลาอาจจะเป็นเครื่องมือช่วยพิสูจน์หรือเป็นตัวที่สามารถบอกอะไรได้หลายๆอย่างต่อตัวคุณถ้าคุณเลือกคิดและตัดสินใจได้ก็ขอให้คุณนั้นทำอย่างมีสติมีความรอบคอบอย่าเอาอารมณ์มาเป็นที่ตั้งต้องเอาเหตุและผลมาประกอบกันด้วยค่ะนอกเหนือจากเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วนะคะดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิครั้งนี้สมัยมองว่ายังส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ในแง่มุมของครอบครัวด้วยนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีความเข้าอกเข้าใจกันกับคนในครอบครัวมากขึ้นจากที่เคยทะเลาะเบาะแว้งจากที่เคยมีปัญหาเรื่องพี่น้องเรื่องญาติสนิทมิตรสหายมันก็จะเริ่มลงตัวลงรอยมากขึ้นนั่นเองค่ะ และด้วยเดือนนี้นะคะเดือนพฤศจิกายนกำลังของดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวมิถุนจะทำการโคจรหยุดนิ่งอยู่กับที่และหลังจากนั้นก็จะเริ่มโคจรเดินหน้าแต่เป็นการค่อยๆเดินหน้าอย่างช้าๆก็นับว่าเป็นช่วงที่ดาวพระเสาร์จะกลับมามีพลังกลับมามีแรงมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นช่วงที่ดาวพระเสาร์จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีมิถุนเมื่อเราพิจารณานะคะดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในเรือนสุภะและอยู่ในช่วงที่กำลังจะค่อยๆเดินหน้าแล้วสิ่งที่เป็นเรื่องของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศความสำเร็จเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศหลายสิ่งหลายอย่างจะเข้าทางคุณมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะดาวพระเสาร์เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเมื่อมันมาเปลี่ยนแปลงอยู่ในเรือนสุภะมันย่อมนำพาความสำเร็จมาสู่เจ้าชะตาค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนอะไรก็ตามที่คุณกำลังจะคิดหรืออะไรก็ตามที่คุณอยากจะลงมือในจังหวะที่ดาวพระเสาร์เริ่มมีกำลังวังชาคุณเตรียมวางแผนได้เลยนะคะดวงชะตาของคุณอาจจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนอีกครั้งในระยะนี้และหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมนั่นก็คือช่วงเดือนที่ดาวพระเสาร์ได้เริ่มทำการโคจรวิปริตกรกฎาคมสิงหาคมกันยายนตลอดจนตุลาคมและเข้าสู่พฤศจิกายนนี้มันจะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นชัดเจนในแง่มุมที่ว่าการตัดสินใจหรือการกระทำของชาวมิถุนที่ได้เคยทำไปในช่วงที่ผ่านมามันจะส่งผลต่อชีวิตของคุณในขณะนี้อย่างไรบ้างค่ะคุณอาจจะมีการจบจากบางสิ่งบางอย่างแล้วได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ก็ได้คุณอาจจะได้มีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยได้มีการเปลี่ยนแปลงงานก็ได้หรือได้เจอกับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไม่เช่นนั้นคุณก็อาจจะมีชื่อเสียงภายในข้ามคืนอาจจะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากขึ้นแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะทิศทางดวงชะตาในแง่มุมที่ดีมันมีมากมายหลายประการแต่สิ่งที่สมัยอยากจะฝากเตือนชาวมิถุนนะคะระยะนี้ดาวพระเสาร์ยังไม่ได้เดินหน้าเป็นปกตินั่นก็หมายความว่าดาวพระเสาร์ยังโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังอยู่และดาวพระเสาร์เป็นดาวมรณะโคจรวิปริตอ่อนแรงอยู่ในเรือนสุภะต้องระมัดระวังการมีคู่อริคู่ศัตรูคู่แข่งขันระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งระมัดระวังจะเกิดคดีความการบาดหมางใจซึ่งกันและกันชาวมิถุนต้องรู้จักระงับและควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีค่ะเพราะในช่วงที่ดาวมรณะโคจรวิปริตอาจจะส่งผลทำให้คุณเกิดการทะเลาะวิวาทกับคนต่างๆได้ง่ายจนไปถึงลุกลามเป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลและถ้ามันได้ลุกลามถึงขั้นนั้นแล้วนะคะตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบก็ได้นะเพราะดาวพระเสาร์ยังวิปริตอยู่ในเรือนสุภะซึ่งเรือนสุภะเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมข้อกฎหมายนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะข่าวดีของคุณนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกแม้ว่าจะเป็นเรือนอริของดวงชะตาแต่ดาวพระอาทิตย์ก็ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระพฤหัสบดีซึ่งดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวมิถุนอาทิตย์และพฤหัสบดีถือว่าเป็นดาวคู่มหามิตรค่ะดังคำกลอนที่ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูดังนั้นชาวมิถุนก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภได้ผลประโยชน์มาสู่ตัวเพียงแต่ว่าการที่คุณจะได้ลาภนั้นคุณอาจจะต้องไปข้องเกี่ยวกับปัญหาก่อนเพราะดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในเรือนอริอาจจะต้องแก้ไขหรือมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างมาเป็นข้อแลกเปลี่ยนแล้วค่อยได้ลาภได้ผลประโยชน์เหล่านั้นมาครอบครองค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนบางคนอาจจะได้รับเงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประกันเงินตกเบิกหรือเงินมรดกเงินจากการสูญเสียลักษณะนี้เป็นต้นค่ะอย่างไรก็ตามคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินการทองไว้สักหน่อยนะคะเพราะดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนอริมันอาจจะมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินอย่างไม่ถูกไม่ควรเช่นมีคนมาหลอกคุณให้ไปลงทุนเพื่อหวังผลกำไรหรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณจะต้องเสียเงินไปทั้งที่คุณไม่ได้อยากจะเสียไม่ได้อยากจะจ่ายลักษณะนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามดาวคู่มหามิตรคู่นี้ย่อมส่งผลดีต่อชาวมิถุนและส่งผลให้คุณได้เจอโอกาสที่ดีเพราะดาวพระพฤหัสเป็นดาวปัตตนิและเป็นดาวกัมมะการที่ชาวมิถุนได้พบปะเจอผู้คนได้เจรจาได้เดินทางล้วนแล้วแต่จะเป็นโอกาสที่จะพาให้ตัวคุณไปสู่ความสำเร็จการเดินทางจะนำพาโชคลาภการพบปะการพูดคุยจะก่อเกิดไอเดียส่งผลทำให้ชาวมิถุนนั้นได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆเปิดประสบการณ์ใหม่ๆและเป็นจังหวะที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนเกื้อกูลด้วยค่ะ สำหรับชาวมิถุนนั้นนะคะดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนวินาศดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิตัวคุณยังมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างมากนะไม่ได้ดึงดูดแค่เรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่สามารถดึงดูดทั้งด้านการงานและการเงินการทองส่วนดาวพระอาทิตย์ที่โคจรสถิตอยู่ในเรือนอริมันเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของคุณต้องต่อสู้แต่เนื่องจากว่าดาวพระอาทิตย์เล็งกันกับดาวพระพฤหัสคุณจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากคนรอบข้างและมีโอกาสที่การงานสำเร็จมีชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศดาวพระเสาร์กำลังจะมีพละกำลังวังชาเดินหน้าในช่วงวันที่ 18 พฤศจิกายนอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาความสำเร็จความลงตัวลงรอยจะก่อเกิดขึ้นต่อตัวคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะก็คร่าวๆประมาณนี้ ชาวมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ขอให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปได้เลยค่ะ สิ่งใดที่ดีก็ขอให้น้อมรับเอาไว้ สิ่งใดที่ต้องระมัดระวังก็ขอให้คุณไม่ประมาท จัดการทุกอย่างได้ราบรื่น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ